อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตรงนี้เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's หนึ่งนั่นเองนะกับที่ผลโหวตเกมนะฮะ นี้ เออ เนี่ยมาถึงคืนห้านะถ้าไหนผมเล่นจบใช่ไหมไหนนะก็จะจบเลยจบนะ จบคลิปเลยนะ แล้วก็เล่น Five Nights at Freddy's ภาคสองแล้วก็ภาคสองจบ World of Cup นะซึ่งผมบอกไปครั้งที่แล้วอะเป็นลูกลงอะแล้วก็จบ แล้วจากนั้นแบบเล่นสร้างบ้านอะไรเสร็จที่อะไรพัฒนาบ้านเสร็จแล้วก็ เออเล่น Minecraft อันดับสุดท้ายนะแล้วก็จบแม่งเลยนะเกมหมดแล้วนะไปเริ่มกันเลยนะ นะบางทีแบบผมแบบคงขวัญอ่อนนะแม่งจำสเกมมานี่ผมอาจจะแบบโอ้ แบบ นี่นะ แบบว่าประสาทเด็กแน่นอนนะ มาถึงแล้วในคืนห้าเนี้ย มาถึงนี่นี่เลยนะมาถึงก็เลยนะ มาถึงก็หายแล้ว เวลาในฟิตตี้นะต้องเปิดเสียงด้วยนะจะรู้ว่ามันเป็นไงบ้างนะ เนี่ยดูเสียงโทรศัพท์ดิฮะ เสียงแบบมันเป็นลูกจับสแกร์ อ๋อที่อะไร เนี่ยมันจะมาหลังห้องใช่ไหมมันจะแบบกระตุกไม่รู้เป็นชื่ออะไรนะ อ่ะอ่ะพ่อมึงดิไอ้สัตว์ อ่ะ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  อ่ะจะ โอ้โหมาเป็นตัว พี่เป็ดครับ ไอ้ขี้หมี ไอ้เม โอ้โหสองครั้งเลยครับ โอเคครั้งนี้ไปแล้ว ครั้งนี้ไปแล้วโอเค ไปแล้วปิดปิดปิดโอ้โห มันเป็นเรื่องของเชี่ยแล้วมันเถอะ หลอนแล้วเนี่ย คือเลื่อนก็เลื่อนยากชิบหายเลย เราอัดคลิปนะแบบแต่ละเอียดนะ เหี้ย ใจ ชีก้าไปไหนอ่ะ อันนี้เฟรดดี้เห็นตา เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้มึงมึงอยู่ข้างๆกูเนี่ย ไม่บอกโถ ตกใจเลย โอ้มาตอนแรกก็ตกใจเลยเออ แต่เล่นไปเถอะนะ เล่นให้จบจบไปนะ เก็บเอาว่าโถอะไรวะ ไม่ โอเคเริ่มใหม่ continue โอเคมาที่นี่แล้วไป อาจจะ มาถึงก็ดับเลยแล้วก็กล่องดู มาถึงก็วาบเลยเหรอ อยากกินกูมากใช่ไหมเสร็จ มีเป็ดตรงนี้อันนี้พี่ฟอกไอ้ครับพี่ฟอก แล้ว ไอ้ตายไปไหนอะ ตาย เอาไอ้ตายหายครับตอนนี้ตายหายแล้วไอ้ตายหาย กูไอ้ตายไปไหนวะ ไอ้ตายเฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้ดิ มันเป็นของเลย เริ่มละมาละเริ่มหายละ ใครมันเป็นเรื่องของขี้เหรอเนี่ยอย่าลื้อของดิกูขี้เกียจเก็บอืม ตบละแหกเลย น่าอยู่นี้นะ ก็ไปลื้อของป่ะเนี่ย มันมันเริ่มจ้องมันเริ่มจ้องมาแล้วนะเนี่ยจ้องกล้อง โอ้โหปิดประตูแป๊บหนึ่ง ก็ไปลื้อของเที่ยเหรอวะเนี่ย นี่มีใช่ไหมเออเปิดนะประหยัดแบตหน่อย โอ้ยเริ่มมีของที่รำคาญ เจ้า ลื้อของดิ เริ่มเริ่มแล้ว เฟรดดี้เริ่มขยับตัวแล้วนี้ ดูกันหมดกล้องนะ โอ้ยชิก้า เป็นเรื่องของเขาทำไม แต่มัน ก้ามองอะไรหรอก เนี่ยเริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้ มันตรงนี้นอนหันไป เออ ไม่ดีเลย ก็มึงไปไหนกันเนี่ย ที่สามแล้ว ไปรื้อของอีกแล้ว มึงไปรื้อของอีกแล้วโจ ของ มันแบบเดี๋ยวรื้อของมัน มันชอบไปรื้อของนะ เอาตอนนี้ ไอ้ตาย ไอ้ตาย ไปไหนเนี่ยเฮ้ย ก็ยังมีอะไรของอยู่ นี่ ถ้าภาพแบบมันแสดงว่ามันวับมา ประหยัดแบบแล้วก็เราไม่ต้องดู มันเคลื่อนที่ไป เราแค่ดูสองครั้งนี้ก็พอแล้วนะ โอเคเราต้องเปิดกล้องดีกว่านะ แต่ถ้าผ่านไปได้ มาทำไมวะมันไม่ประหยัดแบตเลยเนี่ย ไปดิเว้ย ไป สัตว์ฟ็อกซี่มา เอออันนี้ไม่ตกใจนะ โอ้ฟ็อกซี่มาพอดีเลยชิก้าเอ้ย ไอ้ แม่ เออ หลอนโอ้ยแค่นี้นะบายนะ